อแงแม่งอนจะตบตีแบบเอ้ยอย่าไปยุ่งกับใครมายืนนี่ติวเตอร์กลัวเมีย
ติวเตอร์กลัวเมียแล้วไงต่อ
ก็คือจะพาไปนู่นไปนี่จริงๆถามสิ
แม่รู้ไหมมันนั่งอยู่นี่อ่ะ ติวเตอร์กลัวเมียเหรอหนู
ติวเตอร์
เออ
ไม่กลัวแกไม่โต้ตอบยิมก็คืองอนตลอดเวลาถ้าสมมติยิมจะงอนยิมจะปากหงุยใส่ติวเตอร์แล้ว
เยมปากงูย อันนี้ปากนี่เหรอปากงูยแบบนี้ก็คือกาลาจะงอนเหรอ
ทำไมเงี้ยปากงุยยังไงปากงุย เนี่ยอย่างเงี้ยคืองอนติวเตอร์แล้ว
หรอ
ติวเตอร์ยังไม่เสร็จเลยยิม
เลยอ่ะ
เห็นไหมเอาละ
อ่ะเอาละบ้านกูแตก
เอาละ
เราชอบเกื้อ แบบเป็นเพื่อนกัน คือ เราไม่อยากให้เพื่อนทำผิดบาปอะ
ถึงกับผิดบาปเลยเหรอ
ครับ เพราะว่าเกื้อมีคู่หมั้นอยู่แล้ว เราไม่อยากให้เกื้อ หรือว่าเพื่อนคนไหนของเราทำผิด ตอนนี้เหนือก็เป็นเพื่อนเราแล้ว เราไม่อยากให้เหนือทำผิดศีลนะครับ
นายนี่ น่ารักดีนะ เกิดมายังไม่เคยเจอใครแบบนายเลยวะสิน
ง้อไง
ง้อไง
ดูดิง้อไง
ง้อไง
ดูดิง้อไง
เอาล่ะเอาล่ะ เอาล่ะ เอาล่ะรายการกูจริงๆไม่ได้ถ่ายแล้วทะเลาะกันแล้วเอาล่ะ
ไม่รู้เราก็กอดเขาไง
หรอ
จริงไหนไหนง้อไง
ไหนใช่ไหม
โอ๊ยเจ็บเลย
โอ๊ยจะโดนมาล่อเลย ไม่หายงอนเลย เล่นตัวแล้วนะเล่นตัวแล้วนะ
I don't give a fuck who talk behind my back, cause the bitch knew better than to let me hear.
Whores in this house, there's some whores in this house, there's some whores in this house, there's some whores in this house.
Say I'm the one you want to come express it. Don't slip, don't slip. 'Cause a nigga might push up on it. Don't really wanna lose this moment. While when you shop when you own it.
ตกหลุมรักรอบที่ลานมองยังไงก็แพ้ทุกทางไม่รู้เป็นอะไร มองมองไปก็เห็นคำว่าน่ารักเต็มไปหมดเหมือนโดนสะกด รู้ไหมฉันก็ชอบรอยยิ้มเธอ รู้ไหมสายตาเธอทำฉันเพ้อ เธอแทบไม่ใช่คนที่ฉันชอบเท่านั้น แต่ฉันรักเธอขึ้นมาทุกวัน หนีไปไหนก็คงจะไม่ไหว ก็ฉันเริ่มหาทางออกไม่ได้ ก็เธอช่วยอย่าน่ารักกันไปได้ไหม You tell me
มา
ตกหลุมรักรอบที่ลานมองยังไงก็แพ้ทุกทางไม่รู้เป็นอะไร มองมองไปก็เห็นคำว่าน่ารักเต็มไปหมด เหมือนโดนสะกดก็เธอดีกันตั้งไว้
ใช่ทำไมช่วงนี้อยู่ด้วยกันบ่อยจัง โอ๊ยโอ๊ยมาไหมตรงนี้เนี่ย
คนเสื้อดำโสดไหมฮะ
คนเสื้อดำไม่มีนะทุกคน
เสื้อดำโสดนะครับ
เสื้อดำไม่โสด เสื้อดำคือคนไหน ไม่โสดแล้วคนไหนแฟนไม่มีฮะไม่มีทั้งคู่ หรือว่าอยู่ใน600กว่าคนนี้หรือเปล่า ต้องมีสักคนแหละที่อยู่ในนี้ ยุค 2000 ตอนมีคนบอกว่าหอมไหล่ยิมโอนให้ 1,000 เลยนะ โอ้ย
ถามพี่นี่เลยยิมอะกล้า
ยังไม่รู้ไม่จะรู้ได้ยังไงว่ายิม
ไม่รู้ยังไงเรานั่งอยู่ข้างๆ
อ๋อ
อยากเห็นภาพรีเพย์
หลายจุ๊บเลย
อยู่ใกล้เธอแล้วมันอุ่นจนไม่อยากไปไหน ไม่รู้ว่าเธอเป็นใครคำในไมโครเวฟอุ่นใจไม่เคยจะหมดเธอเป็นเหมือนเมนูโปรดที่ฉันไม่เคยเบื่อสักวัน อยากอยู่ใกล้ๆไปนานๆ
คำตอบของติวเตอร์ยิมแต่ก่อน
เตอร์จีบก่อนหรือยิมจีบก่อน เตอร์จีบก่อนครับทุกคน
ถามแบบเด็ดมากรู้ได้ไงว่านี่จีบ เต้ยยังไม่ได้จีบยิมเลยนะ
คำตอบของติวเตอร์ยิมตอนนี้
มีคนถามว่าเต้ยกับยิมใครชอบก่อน
ก็ต้องเตอร์สิครับ
จริงเหรออาจจะแบบเนี่ย รู้สึกพร้อมกันก็ได้
ป้าไม่แน่
ยิมใส่กางเกงขาสั้นเหรอ ได้ครับทุกคนห้ามมองนะ
ใช่ห้ามมองนะทุกคน
ผมมองได้คนเดียว
กล้าได้ถ้าอายแล้วออสนี่แหละฉันถ้าชอบต้องรุกถ้าใช่ต้องรักกลางวันยิ่งคึกกลางคืนยิ่งทักหากรักใครแล้วต้องจัดหนักทั้งเฟซทั้งไลน์ส่งเข้าไปทักว่าอยากรู้จักและอยาก love you ใช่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 
ชอบศีลเสมอหรือชอบยิม ชอบ ถ้าตอนนี้ชอบยิม ชอบยิม ชอบยิม
ขอดูใจในนั้นได้หรือเปล่าคะมีคนเดียวแต่ไม่บอกว่าใคร
บอกแล้วนะเตือนแล้วนะเล่นอย่างนี้หัวใจชาชอบมาตามองตา ฉันมีได้ทิ้งแมรี่เจนไว้ที่ห้องฮาวเวิร์ดวันฉันก็กลัวว่าจะมองไม่ชัดที่เธอพูดอาจจะดูไม่ดีนะ
ไม่มีครับเพราะว่าตอนนี้รู้สึกดีกับคู่ของเรามากๆ
โอ้โหนี่ I love all my brothers, I feel like I'm needing you. Your body a juggle, I fiend for you. Think of you daily, you
เธอโทรมาช่วยรับหน่อยอย่าปล่อยให้
ให้เธอเสียใจ อยากให้เธอได้ลองไปกับฉัน อยู่ด้วยกันเป็นแฟนกันแค่วันเดียวขอแค่เพียงเท่านั้นฉันก็โอเค อยู่กับฉันเป็นแฟนกันแค่วันเดียวอยากให้เธอ
เป็นดอกไม้ที่แบบพี่เจมส์ตั้งใจจัดอย่างดีโอ้โห
난 내게 날아가 꿈이란 것도 잊은 채 나 웃으며 너를 만나 Never ending forever baby.
เตอร์แย่งแฟนฉันเหรอ
นี่แย่งนี่แฟนผม
Second, I'm freaking it out. To the watch trying to touch it, I was peeping it out. Turn around, I was trying to put my dick in the ground. I let her.
โอ้ จังว่าเปิดผ้ากังแจงสว่างนิรันดรอายนี่มักเจ้าหลายอยากได้เป็นคู่ซ้อนนอนกอดทุกเช้าคำนอนนำทุกเช้าแลง นอนแทงจังว่าเปิดผ้ากังแจงสว่างใสติงลิง
หากว่าในวันนี้ได้รู้จักกัน โอ้เธอต้องเชื่อฉันจะไม่ทำให้เธอเสียใจ อยากให้เธอได้ลองไปกับฉันอยู่ด้วยกันเป็นแฟนกันแค่ one day ขอแค่เพียงเท่านั้นฉันก็โอเคอยู่กับฉันเป็นแฟนกันแค่ one day อยากให้เธอได้ลองไปกับฉันอยู่ด้วยกันเป็นแฟนกันแค่ one day
แต่หากว่าหนูไม่เชื่อพี่อยากให้จับตามองพี่จะเข้าไปในห้างเพื่อที่จะปล้นร้านทอง
เอ้ยพี่ก็อยากจะบอกให้หนูได้รู้ว่าคนหน้าตาอย่างพี่นั้นไม่ใช่คนที่ไม่เจ้าชู้อู้ไม่ใช่คนที่แม่งนั้นเอาแต่มองการงานไม่เคยจะทำไม่ใช่นิสัยของ
อยากรู้ทำไมเป็นอย่างนี้
หน้ามา
ติวเตอร์เขาบอกว่าฉันกับยิมหน้าเหมือนกันเลือกใคร
คนเราจะแอบรักใครสักคนได้นานแค่ไหนคนเราจะแอบรักใครสักคนได้จนถึงเมื่อไร
ขอวิธีได้คุณต่อต่อเป็นแฟนหน่อยค่ะ ก็ต้องเป็นมนุษย์ต่างดาวก่อน ยากมากต้องเป็นเอเลี่ยน ไม่เห็นยากเลย งั้นจีบมูยิมต้องทำไงคะ ก็ต้องเป็นต่อต่อ
ก็จะแรกสอนแรกผมแบกเงินมาสองแขนผมอะ ดาวรถไป200,000ได้ผิดตีไปของแท้ผมอะ ดูเทมโบฟลายแบ็กอยากจะเข้าไปกันแท้